เอาเหรอ เอา โอ้ย
ไม่ดูก่อน
เอาออกไปเหรอ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปโซโล่ก่อน
โอเคโอเคครับคนละแมตช์แล้วกันเดี๋ยวมาเจอกัน โทษทีโทษที
อันนี้ได้ห้องกันแล้วใช่ไหม
ใช่
อาจจะไปโซโล่กันเลย
โทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่ ทุกคนทุกคนออกเองไม่ให้เขา
พี่ก็ไม่รู้กดเข้ามาได้เฉย
ไม่เป็นไร ในห้องไวมาก
เกมหนึ่งเกมหนึ่ง5 นาที
ได้เวลาพัก หยุด
พี่อยู่
น่าจะมาบ้านเล็กว่ะ
เออใช่มาบ้านเล็กครับมาบ้านเล็ก
เอา
มีอยู่บ้านเล็กเหรอตายแล้ว
ไม่แต่ว่าไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอามันไป
บังเกอร์
บังเกอร์บังเกอร์ ยังวนเวียนอยู่บังเกอร์ ไปแล้วไป น่าจะไปโรงงานนะครับ
ผมมาอย่างนี้ผมก็ต้องทุบสิครับ
ยังไม่เอา warp มานะ
ผมตีดักไม้ก็ยังจะโดน
โรงงานแล้ว
ตามไปขอลากเลยนะ จำเป็น บอกว่ามาตามเธอ มันลุกมายังใจเย็น เดิมกู ตาย ตาย มาออก โดนโซนแล้ว เธอโดนโซนแล้วเพื่อน
มันไล่ต้องนาน ตายแล้วคน
โอ้มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนมาหาผมแทนแต่ผมหลบได้ กลับไปแล้ว
เคลียร์ลูกความใครคิดลูก รอจัด
ยังไงวะเนี่ย จะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย
โอ้รู้นะว่าจะบิงแต่แบบไม่ทันอ่ะ ผมไม่ทันอ่ะ
บิง
รู้นะว่ามีแบบไม่ทัน ไวมากว่ะ ช่วยกันหน่อยสิช่วยกันหน่อยมาเนี่ย ไปนี้มันจะได้เปล่า
แล้ว
ดึงได้ได้
ได้แล้ว
อ่า
ซ้ำเครื่องโรงงานหน่อย
เดี๋ยวไปให้
เครื่องโรงงานนะเครื่องโรงงานมา
ครับ โอเค
เรายังไงเรา ไปกด
มันอยู่ใกล้ๆผม
จึง
มันไปสามไม้
มันเข้า
ไม่ทันว่ะไม่โดน
ตอนไหนก็บัตรบอลเหรอ
เครื่องน่าจะทันอยู่แล้วนะ
กำลังจะไปโรงงานนะ
แตกหนึ่งเลย
ชนจอนั่งเก้าอี้ดีกว่ามั้ง
ช่วยสองมะ
พี่หลิบน่าจะจุกทันอยู่แล้วมั้ง
กำลังถึงเครื่องเนี่ยเพิ่งถึงเนี่ยอย่าลากมาโรงงานนะ80
ช่วยดึง
90
โอ้โห
พร้อม
มาไปดึงไปดึง
เอฟอยู่ไหนวะ เอฟเข้าไหวป่าวะ ไล่ใครอ่ะ
ไอ้นั่นแหละ
จุดแล้วเนี่ย
ผมว่านะ
กำลังมาประตู โรงงานครับ
ดีค่ะ
กำลังเปิดโรงงาน30 40 50 7K มันมีวาร์ปนะเนี่ย ประตูผมเปิดแล้ว
ออกเลยออกเลย
เสร็จแล้วครับ ทางนู้นเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จนานละรอพักนึงละ
โอเค โหเร็วอ่ะ
มันบอลนะมันบอลยัดบิ๊ก